สบายดีพี่น้องสบายดีลุงป้ามิจิกุซุคนมัน,น้กาบกุ้งมาย่ำพ่อใหญ่มอน,น้กาบปได้มาเห็ดเพื่อนได้พี่น้องเพราะวา่าจบปแลวพี่น้องสำเร็จไปเมื่อวานพี่น้อง <c ười> สบายดีพี่น้องบกุ้งพปไดมาเห็ดน,นั้นได้พี่น้องมอน,นี้าบกุงเอาของกินของอยู่มาต้อนพ่อใหญ่เพราะว่า มื่อวานอีกจบงานไปเลยพีน่น้องเอาชิ่งแห่งกับมักแดงแล้วกับพักมีชีโซเอามาไว้มาไว้ให้พ่อใหญ่พ่อเห็ดกินสูรน้องๆกินพี่น้องเห็ดสูรูกกินพี่น้องไปบดูพ่อใหญ่ทา้งในพี่น้อง <c oughs> แล้วล่ะ <c oughs> <c oughs> พ่อใหญ่สวัสดีพี่น้องเน่สวัสดีพี่น้อง ก oh, ็หนังเงินใหม่เลยเนาะเสร็จได้ครับโย้ผูมใจละลายพียน้องมาให้ไอ้ลูกหลานพ่อใหญเอาไว้รหายูดีมีแห้งชุกภาพเข้มแข็งทุกคู่ทุกคนให้พมันขันยืนช้าทุกบุญทุนใจละลายพี่น้องพ่อใหญ่กะดีใจเนาะพ่อใหญ่เนาะในงานได้สร้างเลยพี่น้องดีใจ ใคก่กัวเก่าเนาะกัวแล้วกัวเก่าแล้วนะกวัวเก่าหล, <c oughs> า,า,ลายพี่น้องมื้อนี้กาสิได้ขึ้นอยู่เนาะพ่ใหญ่เนานะเพราะว่าสิช่วยจังได๋เอ้ยอ้นกับแม่น้อยสิดได้คนเครื่องเป็นเครื่องอยู่เครื่องนอนลงมาเบาิ่งคันเก่าแล้วนะพี่น้องอันนี้มื้อหน้าต่างกันหลายเนาะพ่ใหญ่เนาะ้้ๆไดเฮือนใหม่ก็ดีนะเอียเละโอ้ยซาดุลดีใจไลๆ กบคุณไอบุญมันควันยืนทุกคู่ทุกคนไอ้คำไวคุณมูลขึ้นชาถุเด้อบุญคุณดีใจน้ำพ่อใหญ่เฮากะบกุ้งกะในพี่น้องซอยได้ทรัพนี้เลยเพี่น้องดีใจน้ำฝนซอยเห้งใส่แห้งกะเห็ดกับทีมงานจนสำเร็จเสร็จสิ้นน้องพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่กะบซอยกันตั้งแต่มื้อเริ่มต้นเห็ดน้ำกันพี่น้องทีมงานจนแล้วมือนี้กะร์ได้ขึ้นอยู่แล้วพ่อใหญ่ <laughs> มีแต่ตัวใดมันจะเพิ่มเติมจักะมาก,กาอันนี้นะบะก,กุง้งอราังให้เพราใหญ่เอานะพี่น้องเอาต้น,ต,นต้นเพิงแล้วพ่อใหนี่ยนะมาหอยเนะเามะมาหอยใส่ตกแต่งเป็นงานพี่น้องเพราะว่าหน้าบ้านเวลาเอาแหนมเข้ามามันสีขนาดใส่ต้นเพิงดอกมงดอกไม้มันก็นสีงามขึ้นพี่น้องเพราะงานนี้มันก็งามจังเลกินข้าวแล้วพี่น้อเหมือนนี้กินแล้วได้ยังกินทอดไข่เกลถอดไข่กะบะกุ้งกะเอาไปพี่น้อง เอาชิ้นแห้งแล้วก็มักแป้งอันนี้เอาไว้ตำก็ได้นะพ่อใหญ่เนาะอันนี้เป็นเป็นพักเป็นพักเอาไว้กินกับพักหอมพักหอมเสริมให้น้องเพราะว่าบอกุ้งมามานี่เห็ดนี่สามมือเห็นน้องๆเจ้าไปหบลูกแต่ละมือมาเพิ่นถามหาของกินเนาะเพราะว่ายุงเฮี้ยนเพิ่นเลี้ยงอยังเลี้ยงกระเปียกบ่ะเกระเปียกกับอิ่มคือเข่าแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ กินกากแรงๆมากะคิดใหญ่คนมาเพื่อนถามหาคุณกินขมือไปน้องพอเป็นกากเห็ดกินให้กินขมือตอนแรงก็เลยบอกกุ้งว่าเอาง่ายๆไปน้องซื้อชิ้นแห้งมาเพราะว่าเพิ่นเลิกมาเปี๊งง่ายนะ่นเนาะมาปิ้งกินเลยไปน้องมันสบายกันมื้อนี้กันมันศุกร์ตอนเที่ยงบ่พ่อใหไงตอนเที่ยงจะน่ากระเอาแล้วนี่ตอนเที่ยงจะน่ากระเอาตอนนี้กากสิบโมงแล้วพี่น้องสิบโมงไปเลยชิดโมงก็ไปเอาสิดเป็นโมงก็ไปเอาเลย น้องๆเขียนปหนึงเนะาะปหนึงปีหนากับปสองพี่น้องเอาสู้ได้เพือนเน่อนายให้เวลาให้ลูกอ่านได้เขียนเป็นเนาะเจ้าเจ้าให้อ่านได้เขียนเป็นพี่น้องซ้ำนี้ก็ถือว่าหางานที่ได้ใส่ก็ได้เลยเพี่น้องเอาอพอใหญ่วันนี้เราจะมาทำความรู้สึกเจ้าเด้อวันนี้ว่าได้เฮือนหลังไหมแล้วจะรู้สึกอย่างไรรู้สึกดีใจแล้วดีใจภูมิใจเลยเลย กว่าเก่ากว่าเดิมอีกแล้วมันมีบนพักบ้อนเช่้ามันสบายแล้วกับนอกประเทศต่างประเทศในในประเทศให้หมุนมันควันยืนทุกคู่ทุกคนให้คำให้คุณหมุนขึ้นสุกชาทุกขอบคุณพรผู้ใหญ่ใจดีทุกคู่ทุกคน,คคน,น,คนกชาติถูกเด้อคือช <c oughs> ิงใดเอาได้ชิงนั้น,น,น,นทุ่มดังพัฒนา คือเงินให้เง <c oughs> ินคือนคัมให้ได้คัมขึ้นทองให้ได้ท่องสาธุเด้อเอาพ่อใหญ่เพิ่นอวยพรพี่น้องอวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีที่ซอยแลักกาพวกทีมงานเนาะทีมงานที่มาซอยเฮือนแลักการละลายพักส่วนพี่น้องก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทำพ่อใหญ่ดีใจนะพ่อใหญ่ดีใจดีใจนะพ่อใหญ่เนาะก็มาที่แรกบวกกูงมาเห็นกระท่อมเหมือนกับป้าเจรินใจพี่น้อง มาแล้วได้มาเห็ดลังใหม่ขึ้นมาพี่น้องสร้างเรียบร้อยกับภูมิใจทางทีมงานเลยพี่น้องพอแล้วกับมัดทีมงานเลยพี่น้องดีใจยิ้มเปิดดีใจน้ำพอเ่าดีใจน้ำพอญ่เพิ่นดีใจน้ำน้องๆวายาสน้องๆนะเนาะเด็กหน่อยเนาะเวลาจะไปการเขียดเนี่ยค่ะจะไปหากินเนี่ยอยู่สองคนบะสองคนอ้อยู่สองคนจำเป็นเนาะกันไปกับบริกินเนาะ โอ้กการกบกาเจำเป็นเลยแต่กี้ฮะอยู่กระท่อมเก่าแล้วนะมันอยู่กระท่อมตอนนี้เวลาเราไปหาเขียดแล้วเด็กน้อยที่อยู่สองคนพี่น้องนอนกับไอ้เนาะอยู่สองคนเลยเราไปกอ้คิดยากนะเด็กพี่น้องบันี้สบายแล้วเจ้าได้เงินใหม่มีประตูประตางล็อกเรียบร้อยแล้วไปกันสบายแล้วบันี้บ่ต้องเป็นห่วงทางนี้นะพี่น้องมีแั่อยู่ในแล้วก็แล้วการกบการเขียดเพราะว่า พ่อใหญ่กับเบื้องเทื่อกบุ้ยหงกินเราไปหาการเคียดหาหอยบ่มือหน้าบื้ยมาเตะบิดน่ะเห็นเจ้าแกงหอยบุลืออ่อมหอยไหมอ่อมหอยออหกับ,บที่นี่กับวัดป่าบัวถิ่นพี่น้องบปกุ้งกับไปมาหาซูเหมกับวันเดีมาดูคือเก่าเลยพี่น้องประนี้เพราะว่าเฮือนกันแล้วแล้วพ่อใหญ่กับด้นๆมาจอบมาเยี่ยมกับมาเบิ่งน้องๆแล้วกับมาเบิ่งพ่อใหญ่บบกับเป็นอยู่แล้วกับชิเก็บ ภาพถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งไปนํากันในอลไรพี่น้องเก็บไว้พะย่ะหอยใบชุ่มๆหมาบ่มีเต็นอแถนี้มีอยู่บ่หมามั้ยมีเนาะมีบ่โอ้หอยใบชุ่มๆญาติน้ำถึงได้สำเนาได้อะตะปูตะลูกก่อนเอาตะปูตะชุ่มๆกันเดี๋ยวเครื่องอันนี้กันมื่อนี้กะจะได้เอาขึ้นเฮือนเฮือนใหม่แล้วพะญ่เจ้ากะคนแค่ไปแล้วจัดระเบียบเรียบร้อยแล้วปะเนี่ยสมเก่ากับเอาไว้นีปเนาะ ตัวนันมันเปื้อนมันยังเจ้ากันนั่นน้ำไปยังเอาไปซักไปยังหรือว่าตัวนันมันน่ะแกจูทิมทราว่ามันย่ำเซาโลเซโลกอย่างนี้ยย่านเฮปเดนย่านน้อยย่ป่าอยู่ดงเนาะไฟยังเนาะยามเลยย่ำลมซ้ำเป็นได้พี่น้องผลงานอันนี้ยังจะให้พ่อใหญ่เลยเพี่น้องอยากเอามาให้เพิ่นหอยวันนี้แหละดอกมงดอกไม้แล้วกล้วยไม้แล้วต้นเพิงอย่างนี้นะเวลาเพิ่นเห็นเลยให้เพิ่นหอยมันงามหน้าบ้าน ตกแตง่งให้มันงามขึ้นอย่างวบกุ้งกะสองสามเมื่อได้มาจอดพี่น้องแต่เราจบบ่างามกับชีอบ,บองบกกุ้งขะมักความสะอาดพี่น้องหมักความงามในหมักตกแต่งได้บวกกุ้งกัได้มาเมื่อี้ก็ได้ครับไวพ้พรดีๆพี่น้องบ้านกะแล้วสมบูรณ์พี่น้องเมื่อี้กะชีได้กลับก่อนพี่น้อง ับมาตลาดก็เลยซื้อของมาผักพอใหญ่น้ำกับไปเ็ดกินไปหน่องว่าชีเห็ดซอยจุซอยซอยจุซอยซอยจุเห็ดสองแบบเด้่ยวหน่องแบบซุกกับแบบดิบอันแบบซุกนะฮะบอกกุ้งเชิญ่าเอาคอเอิญเป็นซอยจำถ้าเป็นหน่องราะว่าเทามาลวกก่อนเดี่ยวหน้องลวกแล้วก็บีบมะนาวใส่ไอซ่ามิงกินตอนน่ะชวนบอกกุ้งนายชีซอยจุพี่น้องตับก uh ับสิ้นงัวเผาพี่น้องแบบ ยิบยิบเลยพี่น้องคิดยากพี่น้องเลยกับแล้วเวลากลางคืนเนี่ก็เลยนอนนอนหลินโทรศัพท์พี่น้องพอดีไปเรือนไปเห็นอันซอยจุเบิ่งเพิ่นกินป้าพี่แต่แซ่บพี่น้องตื่นซะมากเ็เลยบอกสามีว่าค่อยอยากกินซอยจุได้บ่อ่าก็โอเคว่าสามีโอเคโอเคนะสามีกินบ่ได้พี่น้องกินดิบบ่ได้ก็เลยสี่ลวกจำเอากันโอเคพี่น้องก็เลยบอกกุเเงกก้งก็เลยไปตลาดเมื่อเช้านี่ก็เลยซื้อของกินแล้วก็ซื้อ มาฝากพ่อใหญ่นะพี่น้องเอาเพี่น้องเอาพี่น้งอนงสำหรับคลิปนี้การ์ชีขอลาไปก่อนเด้เพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ส่งกลุ่มบาเลาน้องนั่นเด้เพี่น้องการที่สำคัญกาขออีกช่องหนึ่งพี่น้องช่องของลูกชายขอฝากช่องน้องนั่นสนนนั่น,น,นเด้เพี่น้องเด้อการ์ผ่านคัญกดยูทูบเลยนเนพี่น้องสายเหลือสายดันน,น,นั่นเด้เพี่น้องเด้อสายดันน้องนนให้ผ่านกดชูบไว้เพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้องคลิปใหม่ฝากใหม่ฝากกันใหม่เด้เพี่น้องเด้อสวัสดี